สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวนะคะ Phrik-chan นะคะ ก็คือชื่อช่องนะคะ ปลูกผักอยู่ในประเทศญี่ปุ่น เพิ่งมาทำสวนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีแรกที่ปลูกพริก ปีแรกปลูกประมาณ 50 ต้นนะคะ ซึ่งได้เมล็ดมาจากไหนใช่ไหมคะ พอมาอยู่ญี่ปุ่นค่ะ ก็ซื้อพริกแห้งในซูเปอร์มาเพื่อที่จะมาทำกินนะคะ ความเป็นมาของพริกเป็นยังไงนะคะ จะเล่าให้ฟัง ครั้งแรกที่มาอยู่ญี่ปุ่นก็ก่อนที่เราจะมาสิ่งหนึ่งที่เราเป็นคนไทยเนาะ เราอยู่ที่โน่นเราอยู่นานแล้วอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าเราต้องไปอยู่นานไปอยู่ญี่ปุ่นนะคะ เราก็เลยไปหาซื้อพริกแห้ง เพราะว่ามันเอาพริกสดเข้าประเทศไม่ได้นะคะ ก็กลัวมากกลัวไม่ได้กินพริกนะคะ ก็ซื้อทั้งพริกป่นพริกแห้งนะคะ แต่ว่าไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์มานะคะ เพราะว่ามันผิดกฎแล้วเขาก็ไม่ให้เอาเมล็ดพันธุ์เข้าประเทศ ถ้าเราจะเอาเข้า เราต้องไปขอใบอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยซื้อสำหรับไปกิน เราก็ไม่รู้ว่าที่เราซื้อเนี่ยมันสามารถปลูกได้ไม่รู้นะคะ ก็ซื้อพริกแห้งมา แล้วก็พอมาถึงญี่ปุ่นค่ะ กินจนแบบว่าตอนเรามาเดือน 6 นะคะ จริงๆมันต้องเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ ตั้งแต่เดือน 3 นะคะ ในญี่ปุ่นเนาะ เพราะว่าที่นี่เขาจะเป็นหิมะแล้วก็หนาวมาก ก็คือแบบว่ามีโอกาสทำผักหน้าร้อนเนี่ยได้แค่ไม่กี่เดือนนะคะ พอมาเดือน 6 เนาะ จะเข้าเดือนกรกฎาเนาะ เดือน 7 นะคะ ก็กินพริกนะคะ ว่าแบบมันอยากกินอะไรเผ็ดๆนะคะ เพราะว่ามาอยู่ได้เดือนนิดๆนะคะ ก็กินพริกซองนั้นอะใกล้จะหมดแล้วมีเมล็ดนะคะ อยู่ใต้ถุงพริกแห้งนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ นิดนึง ทีนี้ก็แบบมันเป็นคนที่แบบว่าต้องแยกขยะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดว่าเมล็ดพริกเสียดายเนาะอะไรเงี้ย มันให้มันไปเป็นปุ๋ย ก็เลยเอามาหว่านใส่ในกระถางดอกไม้ที่ตัวเองซื้อดอกไม้มาไว้ที่หน้าอพาร์ตเมนต์นะคะ หรือว่าบ้านที่เราเช่าอยู่นะคะ ก็มาใส่ในกระถางนั่นแหละค่ะ พอโรยลงไปแล้วก็ไม่กี่วันนะ มันขึ้นต้นพริกขึ้นมาก็ตกใจนะคะ เพราะว่าปกติไม่มีความรู้ในการทำผักเลย พอเขาออกมา เฮ้ นั่นก็แสดงว่าเราเอาไปปลูกได้สิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยลอง search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตว่า เอ๊ะ วิธีปลูกพริกเป็นยังไงนะคะ เราก็ไปเจออยู่ช่องหนึ่งนะคะ เขาก็พริกที่เขากินนะคะ เขาก็เอามาปลูก เอ๊ะ มันทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในกระถางนั้นนะมีอยู่ประมาณ มันเยอะมากเพราะว่าเป็นเม็ดพริกปกติไม่ชอบกินเม็ดพริกอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเอามาให้พ่อของสามีนะคะว่าอยากจะปลูกพริกตอนที่เราอยู่บ้านเช่านะคะ อยู่ห่างจากบ้านพ่อแม่สามีอย่างในรูปที่เห็นนะคะ เป็นที่ดินของพ่อแม่สามีหมดนะคะ ทีนี้ก็เลยเอากระถางที่ต้นกล้าพริกขึ้นนะคะ ที่เราไปทิ้งอ่ะ ก็มาให้พ่อสามีว่าอยากจะปลูกพริก ปลูกได้ไหม เขาก็เลยบอกว่า โอ้ ปลูกตอนนี้น่าจะช้านะ อะไรเงี้ย ก็เลยบอกว่า อ่ะ นั้นลองดู อะไรเงี้ย พ่อปู่ก็เลยแยกออกมานะคะ ใส่ในถัง แล้วก็เติมปุ๋ยไปซื้อดินดีๆ แบบว่าเพื่อเร่งให้เขาโตอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มาแยกเป็นต้นๆนะคะ แล้วก็พอเขาได้สักคืบหนึ่ง พ่อปู่ก็พาไปปลูกในสวนค่ะ ตอนนั้นน่าจะ 50 ต้นนะคะ ก็คือไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าอะไร ก็เดาๆปลูกไปค่ะ พอปลูกแล้วนะคะ ต้นมันสูงมาก สูงแบบว่า100 เกือบ100นะคะ สูงมากๆ เราก็คิดว่า เอ๊ะ มันคงกินไม่ได้ มันคงใช้ไม่ได้แหละ อะไรเงี้ย ไม่เคยมีความรู้นะคะ ทีนี้ได้รู้จักพี่อยู่คนหนึ่งที่เขาปลูกผักในญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยโทรไปถามเขาว่า เอ๊ะ ทำไมต้นมันสูงมากเลย ดอกมันยังไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ดินที่ญี่ปุ่นมันหวาน มันทำให้พริกค่อนข้างปลูกยาก ต้องปรับดินอะไรเงี้ยค่ะ พ่อปู่ก็เลยไปให้เราไปซื้อปุ๋ย แล้วก็เอาขี้วัวนะคะ มาใส่ตรงข้างๆนะคะ ทีนี้ดอกออกนะคะ ดอกออกใบก็สวยอย่างในรูปเลยนะคะ แล้วพริกก็เม็ดใหญ่เม็ดยาว ทีนี้พอมันออกนะคะ มันเขียวเราก็มาชิมว่ามันเผ็ดไหม เพราะว่าในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่าปลูกพริกในญี่ปุ่นนะคะ มันไม่เผ็ดเลย มีปัญหาเรื่องรสชาติของพริกมันขมจืดๆ ไม่มีรสชาติเหมือนพริกเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เอ๊ะ ทำยังไงดี สามีก็เลยเข้าไปเช็คในอินเทอร์เน็ต คนที่เขาทำสวนพริกแนะนำในการปลูกพริกนะคะ เขาก็บอกว่า อ๋อ เราต้องใส่ปุ๋ยเข้าไปในดิน เพราะว่ามันเป็นพริกต่างประเทศนะคะ มันทำให้ เพราะว่าดินที่ญี่ปุ่นอ่ะมันไม่ค่อยเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยไป1กำมือ1ต้นให้ห่างๆจากต้น แล้วก็2อาทิตย์1ครั้งนะคะ ใส่แค่2ครั้ง พอเราใส่ปุ๊บนะคะ ครั้งที่2ผ่านไปอีกสัก2อาทิตย์ มาชิม โอ้โห เผ็ดแบบกินไม่ได้ค่ะ เผ็ดมาก แล้วตอนนั้นก็ไม่ยังขายไม่เป็นนะคะ ก็ยังไม่มีเพื่อน ไม่มีคนรู้จักนะคะ ก็50ต้นเนี่ย ก็คือกินเอง แล้วก็ทีนี้ เอ๊ะ เสียดายจังเลย ก็เลยเข้าไปในกลุ่มที่มีคนไทยอยู่ในญี่ปุ่นเยอะๆนะคะ อ่ะก็ลองนะคะ ลองโพสต์ไปว่าใครอยากได้พริกที่อยู่ในญี่ปุ่นให้ฟรี แต่ว่าต้องจ่ายค่าส่งเองนะคะอะไรเงี้ย ก็เราก็แพ็คให้ส่งให้ เพราะว่าเรากินไม่ไหวเนาะ ก็ตอนนั้นรู้สึกว่า 20-30 คนนะคะที่เราให้นะคะ แล้วก็เราก็แบบกลัวมันหนักอะไรก็มานั่งเด็ดครัวให้เขา <laughs> เด็ดก้านออกค่ะ กลัวว่ามันหนักนะ ก็เลยเด็ดก้านออกแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อกใส่กล่องแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆพี่ๆที่แบบว่ารู้จักในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่อยู่ในญี่ปุ่นนะคะ ก็ได้ส่งไปให้เขานะคะ แล้วก็พริกแห้งที่เหลือนะ พริกแดง แล้วก็เลยไปตากแห้ง แล้วก็พอปีที่2นะคะ ก็เลย อ่ะลองปลูกสัก100ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะได้ขายก็โพสต์ขายในอินเทอร์เน็ตค่ะ ทีนี้พอเราปลูกนะคะ ผลลัพธ์มันดีมากๆ เริ่มมาจากที่แบบเราเป็นคนชอบกินเผ็ดอยู่แล้วนะคะ แต่คนในบ้านอะไม่มีใครกินเผ็ดนะคะ ชอบกินเผ็ดอาหารทุกมื้อต้องมีพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปลูกไป100ต้น แล้วก็เพาะต้นกล้าเนาะเยอะมาก ประมาณเกือบพันนะคะ ก็เลยโพสต์ใน Facebook นะว่า เอ๊ะ ใครอยากได้ต้นกล้าพริกคะให้อะไรเงี้ยค่ะ ให้ แล้วก็จ่ายค่าส่งเองนะคะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พริกบางอันก็ที่แบบว่ามันเยอะเกินไปเนาะ เราก็ให้เพื่อนในญี่ปุ่นนะคะ ให้ต้นกล้าด้วย ปีนี้ก็จะปลูกนะคะ จะเป็นปีที่3 ก็คือยังไม่ถึง3ปีนะคะ ก็จะเป็นปีที่3ในตอนนี้นะคะ ณ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นปีที่3ที่ปลูก ปีนี้คิดว่าจะทำสัก300ต้น เพราะว่ามีลูกค้าจองพริกไว้นะคะ และลูกค้าก็การันตีว่าพริกมันเผ็ดได้คุณภาพ แล้วก็ไม่เหม็นเขียว พริกที่ปลูกนะคะ เป็นพริก ซุปเปอร์ฮอตด้วย แล้วก็เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ พริกจินดาค่ะ จินดาซุปเปอร์ฮอต มันเป็นสายพันธุ์ที่แบบผสมมานะคะ ในซองเขาเขียนแบบนั้นนะคะ ก็เนี่ยทุกปีที่ปลูกก็เก็บเมล็ดจากที่ปลูกไว้ เพราะว่ามันเผ็ดมันมีคุณภาพที่แบบดีมาก ทีนี้ก็ที่แบบเราก็ไปส่งในซูเปอร์นะคะ ที่สวนของเราก็ปลูกผักแบบหลายๆอย่างค่ะ หลายๆชนิด เพราะว่าเรามีที่ดินอยู่แล้วนะคะ ก็ผักไทยบางอย่างก็พอปีที่2ค่ะ ก็เริ่มจะปลูกผักผสมผสาน มีเพื่อนคนไทยค่ะ เอาเมล็ดพันธุ์มาให้บ้าง เอาต้นกล้าส่งมาให้บ้าง แบบว่าปลูกกินนะคะ ทีนี้มันก็ขยายพันธุ์เนาะ เพราะว่าดินของพ่อปู่เขาดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขยายพันธุ์ไปก็ปลูกผักไป ขายไปบ้างนะคะ ช่องนี้ที่ทำมาก็เริ่มต้นจากเป็นพริกเนาะ ชื่อ Phrik-chan นะคะ ก็คิดว่าจะขยายตลาดเนาะไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคือปลูกผักอะเราทำคนเดียวเนาะ แล้วก็มีพ่อปู่ก็แก่แล้วนะคะ แต่เขาก็ช่วยเรื่องทำดินดูแลต้นอะไรก็ช่วยกันค่ะ แต่ว่าทำเท่าที่กำลังเราไหวนะคะ ก็หากใครที่เข้ามากดติดตามครั้งแรก Phrik-chan นะคะ ก็ปลูกผักอยู่ในญี่ปุ่นเนาะ ก็ถ้ามีผักอะไรก็จะมาโพสต์ลง YouTube แล้วก็ลงเพจแล้วกับ Facebook นะคะ กำลังจะทำนะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม ก็ยังไม่มีวิดีโอนะคะ ก็จะเริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์นะคะ อีกสัก 2 สัปดาห์นะคะ ก็จะมาถ่ายให้ชมนะคะ ในการเรียนรู้ไปนะคะ การทำสวนนะคะ สวนญี่ปุ่นเขาจะสะอาดระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ต้องทำแบบ เพราะมันมีแมลงเยอะมากนะคะ แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้ยาเนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชม รอติดตามผลงานนะคะ